สวัสดีค่ะเจ๊เกียว ispeedTV นะ พี่เกียวพามาชมบูธนี่เลย LEAPMOTOR ปีนี้ LEAPMOTOR มีการเปิดตัวนี้เลยค่ะ C10 เห็นไหม LEAPMOTOR C10 KINETIX นะคะตัวนี้เขาเปิดราคาจำหน่ายไว้นะ ที่ 928,000 บาทนะ ตัวนี้เนี่ยเรียกว่าเป็น C10 Limited Edition KINETIX Model นะคะ มีจำนวนจำกัดนะเพียงแค่100 คันเท่านั้น ความพิเศษของเขาก็คือเรื่องของ part ตกแต่งนะคะ part ตกแต่งที่ว่ามีอะไร ดูกันที่บริเวณ กันชนด้านหน้าก่อน ที่บริเวณกันชนด้านหน้าเห็นป่ะ ชายกันชนเองเนี่ยจะมีชิ้นงานตกแต่งเนี่ยเป็นของ KINETIX มี plate แปะอยู่นะคะ ถัดขึ้นมาก็จะเจอกับฟอนต์ แปะ KINETIX บางๆนะคะ part ตกแต่งโดยรวมนะคะ สวยงาม แปลกตาไปจากตัว C10 โฉมปกตินะคะ ชมกันที่บริเวณหลังคานะก็ได้ roof rail roof rack สีดำมาหลังคาดำนะคะ ภาพรวมเนี่ยมีเห็นไหมของดำอีกอย่างหนึ่งคือกระจกมองข้าง สีดำนะ มาแนวสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะคะ ให้ชมกันคร่าวๆนะคะสำหรับตัวรถมา ชมภายในห้องโดยสารกันดีกว่า ซึ่งนอกจากนะ C10 รุ่นพิเศษนะ คันนี้แล้วเขาก็ยังมี C10 Design ใช่ไหมฮะแล้วก็มี B10 B10 เนาะรุ่นสไตล์แล้วก็รุ่นดีไซน์ค่ะ ที่เพิ่งได้รับการเปิดตัวไปเมื่อเร็วๆนี้นะซึ่งพี่เกียวก็พาไปชมพาไปรีวิวกันแล้ว เดี๋ยวพี่เกียวจะแนบลิงก์เนาะเอาไว้ให้คุณผู้ชมได้รับชมกันเพิ่มเติมที่ใต้คลิปนี้ค่ะ โดยนะครั้งนี้เนี่ยทาง LEAPMOTOR เองนะคะเขาก็มีนะเรื่องของการแนะนำรถใหม่ เรียกว่าเป็นการแนะนำเพิ่มเติมเข้ามาสำหรับ C10 REEV นะคะที่ อยู่ที่บริเวณด้านข้างของเวทีนะคะตรงนี้บอกก่อนเลยว่าตัวรถ C10 นะ C10 REEV คันนี้เนี่ย สามารถนะขับได้ไกลถึง 1,150 กิโลเมตรนะคะโดยค่ะได้รับความร่วมมือจาก Starlantis นะคะในการนำเข้ามาเพื่อให้คุณผู้ชมนะได้รับชมแล้วก็สัมผัสคันจริงกันภายในงานมหกรรมยานยนต์ครั้งที่ 42 ค่ะ และสำหรับภายในงานเองเนี่ยเขาก็มีเรื่องของสิทธิพิเศษเนอะแคมเปญเรื่องเกี่ยวกับการบำรุงรักษารถมาให้ด้วยค่ะโดยเนี่ยทางกลุ่มพระนครยนตการเนี่ยเขาจะมีการออกแคมเปญนะเกี่ยวกับเรื่องของการบำรุงรักษามาให้ด้วยนะคะโดยลูกค้าเก่าที่เคยออกรถยนต์จากทุกแบรนด์นะภายใต้กลุ่มพระนครยนตการเนี่ยจะได้รับสิทธิพิเศษกันไปเลยค่ะเป็นแคมเปญบำรุงรักษา 5 ปีหรือ 100,000 กิโลเมตรแล้วแต่ระยะใดถึงก่อนนะมูลค่า 20,000 บาทรับกันทันทีนะคะรับกันทันทีเมื่อทำการจองรถยนต์ทุกรุ่นภายในงานมหกรรมยานยนต์ครั้งที่ 42 หรือ Motor Expo 2025 นะคะและค่ะเงื่อนไขนี้จะต้องออกรถนะรับรถภายในเดือนธันวาคม 2568 เท่านั้นนะคะ สำหรับ LEAPMOTOR B10 หรือ LEAPMOTOR B10 นะคะเรียกว่าเป็นน้องใหม่ล่าสุดเลยเพิ่งเปิดตัวอย่างเป็นทางการไปเมื่อราวๆต้นเดือนตุลาคมที่ผ่านมานะคะเบื้องต้นเปิดพร้อมกันทั้ง 2 รุ่นย่อยนะซึ่งเนี่ยเคาะราคาอย่างเป็นทางการไว้เรียบร้อยแล้วเนี่ยสำหรับ LEAPMOTOR B10 หรือ B10 นะคะก็ช่วงราคาจะอยู่ที่ราวๆ 688,000 บาทถึง 788,000 บาทนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะราคานี้เนี่ยก็เป็นช่วงราคาที่เป็นช่วงเปิดตัวแล้วกันเฉพาะ 1,010 คันแรกนะคะที่จะได้รับราคานี้และถ้าหมด 1,010 คันนี้แล้วเนี่ยราคาในทุกรุ่นย่อยนะจะมีการปรับราคาขึ้นอีกทันทีนะ 10,000 บาทค่ะนอกจากนี้นะคะภายในบูธเองเนี่ยเขายังมีเรื่องของแคมเปญพิเศษเพิ่มเติมด้วยนะคะ กับแคมเปญ3ดีลคุ้มที่คุณเลือกได้เองเฉพาะที่งาน Motor Expo 2025 เรียกว่าเฉพาะรุ่นเลยนะคะ B10 นะในรุ่นดีไซน์แล้วก็รุ่นสไตล์ค่ะ โดยทางเลือกที่1เนี่ยรับฟรีประกันภัยชั้น 1 พร้อมพรบนะแล้วก็ที่ชาร์จพร้อมติดตั้งที่บ้านเรียบร้อย ส่วนทางเลือกที่2เนี่ยก็เป็นทางเลือกที่สามารถเลือกได้นะเป็นดอกเบี้ย 0% ดาวเพียง 30% ผ่อนสบายๆสูงสุดนาน 36 เดือน หรือคุณจะเลือกรับนะเป็นทางเลือกที่ 3 ก็คือทาง LEAPMOTOR ช่วยผ่อน 6 เดือนนะเดือนละ 5,000 บาทก็ได้นะ อันเนี้ยคุณผู้ชมนะสามารถเลือกเองได้และนะคะถ้าเลือก 1 2 3 เลือกและอย่างใดอย่างหนึ่ง คุณสามารถรับเพิ่มได้อีก 3 รายการนะคะนั่นก็คือเรื่องของบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงนาน 5 ปี รับประกันคุณภาพรถนะ 5 ปีหรือ 100,000 กิโล และรับประกันแบตเตอรี่แรงดันสูง 8 ปีหรือ 160,000 กิโลเมตรค่ะ เอาเป็นว่าถ้าสนใจรถยนต์ของ LEAPMOTOR นะไม่ว่าจะเป็น B10 หรือเป็น C10 นะคะสามารถมาติดต่อสอบถามได้ที่ที่ปรึกษางานขายเนี่ยที่บูธ LEAPMOTOR ในงานมหกรรมยานยนต์ครั้งที่ 42 ในครั้งนี้ ก็สำหรับเทปนี้พี่เกียวขอบคุณมากๆนะที่ติดตามกันตั้งแต่ต้นจนจบค่ะเทปต่อไปจะพาไปรับชมรถยนต์รุ่นใดยี่ห้อใดฝากติดตามด้วยนะคะเทปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ